สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตาม YouTube แล้วก็ Facebook ของ IMANE Thailand นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้ง 3 ช่องทางให้กับ IMANE ด้วยนะครับ วันนี้คู่สุดท้ายของการแข่งขันใน IMANE Thailand Futsal University League 2022 นะครับ ที่สนามมสวองครักษ์เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับพบกับมหาวิทยาลัยคริสเตียนนะครับ มีผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนเท่านั้นนะครับ วันนี้ยังใหม่อยู่สำหรับการแข่งขันในฟุตซอลระดับมหาลัยนะครับ line up ของทางฝั่งคริสเตียนครับกิติพงศ์ศรีสุขครับณัฐนันท์สุวรรณโชติเริ่มเกมครับ เป็นมอคริสเตียนที่ได้บุกก่อนนะครับ เกษตรศิลป์นะครับ ยัดเข้ามาอีกทีหนึ่งอ้าวแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนาทีเศษๆครับขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับนี่ครับเปิดยัดเข้ามาแล้ว เหมือนจะโดนกกหูนะครับ เข้าประตูไป ชื่อเสียงเรียงนามก็ไม่เป็นไรมากครับ เอาตายแล้วตัดมาได้ครับ ยิงอัดเข้ามาไม่ดีครับโอ้โหจังหวะนี้กลับไปโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับอย่าดีกว่านะครับ ดูลูกนี้ก่อนครับ จังหวะได้ยิงครับ นิติกรยิงไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับคือเราขิงกันได้ครับ ปกติอยู่แล้วมันมีการโม้กันอะไรกันอู้ดูทรงพลยิงจังหวะนี้ครับ ดูครับทรงพลง้างเท้าแกเป็นคนเท้าหนักนะครับ รู้สึกว่าเหมือนทรงพลนี่แกจะเรียน ทรงพลครับ วิ่งมาไม่เน้นสูตรครับ เน้นแรงไว้ก่อนครับ ยิงอัดเข้าไปติดบล็อกกินกับโจ๊กหรือเปล่า <laughs> โอ้โหดูครับจังหวะวางเท้ายิงลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับลูกตั้งเตะอ้าวคริสเตียนสวนกลับมาได้ลุ้นเหมือนกันโอ้โหเอาแล้วครับ แข่งกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระดับประเทศนะครับจ่ายออกมาจังหวะนี้เอาแล้วครับจอมบึงลุยแล้วได้ 2-0 เลยครับโอ้โหเป็นทางด้านของพัสกรมูลเด้งครับที่จิ้มเข้าไปจังหวะนี้ครับให้ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงขยับนำห่างไป 2-0 แล้วครับผ่านไป 14 นาทีนะครับคือถ้ายังไม่ให้เกียรติกันเดี๋ยวเราจะให้แอดมินแบนแล้วนะครับปกติแล้วแอดมินเราใจดีนะครับแต่ว่าก็คอมเมนต์กันให้เกียรติกันนิดนึงครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ เป็นราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ ขึ้นนำมหาวิทยาลัยคริสเตียนไป2-0นะครับ ครึ่งหลังครับเริ่มแล้ว นายกมาสวยครับ แต่หนีไม่ได้แต่ว่าอ้าวแล้วโดนย้อนกลับมาเหมือนกันต้องยิงจังหวะนี้อ้าวจังหวะโล่งๆแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห กองเชียร์บอลลองดังทั้งสนามเลยครับ2-1ครับยาครับที่ยิงเข้าไปขออภัยครับหมายเลข20ครับพงษ์พิชาญสุดประเสริฐนะครับ โล่งๆคนเดียว คือจริงๆเล่นไม่มีอะไรเลยครับไปพลาดกันเองครับ นี่ทรงพลรออยู่ตัวไกลให้ไปที่ทรงพลจับแต่งแล้วยิงครับโอ้โหบอลพุ่ง พุ่งเป็นจรวดเลยครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับทรงพลเทพมาลีไป ดูครับทรงพล แต่งแล้วยิงไกลครับโอ้โห กรี๊ดเลยคอมเมนต์รันเลย <laughs> แต่คริสเตียนลุยขึ้นมาครับโอ้โห ไม่รู้ว่ามาดูบอลหรือว่าดูคอนเสิร์ตครับแต่ว่าได้บอลในผู้หญิงกรี๊ดครับ ดูจังหวะนี้ครับเอาไปผลักกันนะครับ ผลักด้านหลัง โอ้แต่ยิงเนี่ยปัด ปลายมือเลยครับ ดูแล้วเหมือนจะ เอาแล้วมงโอ้ปัดได้ครับจะซ้ำไม่ทันแล้ว ดูจังหวะนี้ครับที่เกือบได้สะบัดมงโอ้เหมือนไปโดนผู้เล่นของคริสเตียนนะครับมงเกือบเปลี่ยนทางเข้าประตูแต่นี่ครับยังผวาไม่ปัดได้ทันครับ กิติพงศ์ศรีสุขครับคริสเตียนยังพยายามสู้อยู่ครับ แต่ไปเองไม่ได้หลุดมาโดนจอมบึงพามาเองปาดกลับเข้ามาแล้วสกัดเอ้าเข้าประตูเองไปเลยครับโอ้โห ดูครับจังหวะที่ พยายามกระแทกแล้วครับแต่เอาไม่อยู่ ก็เปิดกลับเข้ามาครับคนที่เปิดกลับเข้ามาเนี่ยเป็น นิติกร เปิดเกมแล้วเอาไปพลาดกันเองหน้าประตูครับโดนบีบแล้วไปเตะจังหวะนี้จุดโทษนะครับ ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์แน่ๆครับ ดูจังหวะนี้ครับจังหวะที่กัปตันของจอมบึงนะครับ โอ้ในเขตเลยครับ สุทัศน์ เอกเกษตรศิลป์นะครับที่โดนเตะล้มลงไปครับ จะเพิ่มประตูให้กับจอมบึงได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ วิ่งมายิงเรียบร้อยครับ4-1ครับ สุทัศน์ยิงเข้าไป ก็น่าจะปิดกล่องแล้วครับทำให้ จอมบึงเก็บ3คะแนนดูครับจังหวะเลือกยิง บอลลองแล้วสู้ได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลย แล้วก็จบเกมนะครับเป็นราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับตามฟอร์มเลยครับเอาชนะมหาวิทยาลัยคริสเตียนไป4-1นะครับ กับ Man of the Match ครับพิธิวัฒน์หนูโดดของราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับวันนี้ยิง1จ่าย1นะครับ